ไปมูกับโบวันนี้ค่ะโบพามาอยู่ที่ย่านตลาดพลูค่ะ มาหาของกินอร่อยๆ และก็ไม่พลาดที่จะพาไปมูที่ลับที่แถวย่านตลาดพลูค่ะ และจะมีที่ไหนที่โบจะพาไป จะพาไปกินอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และมาที่นี่นะคะก็ต้องไม่พลาดค่ะข้าวหมูกรอบหมูแดงร้านสุนีค่ะ ซึ่งเปิดมาแล้วกว่า 60 ปีนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมทางรถไฟตลาดพลูค่ะ นี่ค่ะสุริยากาแฟ100 ปีนะคะ เป็นกาแฟเก่าแก่ของที่นี่ค่ะ ใครที่มาก็ห้ามพลาดแก้วละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ ขนมหวานตลาดพลูค่ะ คนซื้อเยอะมากจะต้องซื้อกลับไปฝากที่บ้านเลยค่ะ และตอนนี้โบก็อิ่มท้องแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีซื้อของไปฝากคนที่บ้านด้วยค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะโบแนะนำหนึ่งอย่างถ้ามานะคะ ต้องพกเงินสดมาด้วยค่ะ เพราะคนที่นี่นะคะ ไม่ค่อยรับโอนค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปมูกันต่อที่ไหนตามมาเลยค่ะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ แล้วอยากได้ความเมตตาในเรื่องของการค้าขายนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะโรงเจเสี่ยงเข่งฮุกตึงนะคะ ที่ย่านตลาดพลูค่ะ แล้วมีวิธีการขอพรยังไง เดี๋ยวโบพาเข้าไปดูข้างในค่ะ โรงเจแห่งนี้ค่ะก็ได้สร้างมาตั้งแต่สมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วค่ะ จีนที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ มาเป็นศูนย์รวมของการทำบุญ การกินเจ แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจกันในยามที่ทุกข์ยากนั่นเองค่ะ และจุดที่คนมาขอพรมากที่สุดในโรงเจแห่งนี้ก็คือ องค์พระอริยะเมตไตรยองค์นี้นั่นเองค่ะ เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณานะคะ คนที่ทำมาค้าขายก็เชื่อกันว่า ถ้ามาขอพรจะทำให้ลูกค้าเมตตาเกิดความเชื่อใจ ธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองไปพร้อมกับความเมตตาที่เรามอบให้ผู้อื่นค่ะ เคล็ดลับในการนำของมาถวายที่นี่นะคะ ก็คือที่นี่ให้นำแค่อาหารเจและผลไม้มาถวายเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้นำเนื้อสัตว์มาถวายค่ะ และถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ร่วมทำบุญเลี้ยงอาหารเจ หรือใส่ตู้บริจาคที่โรงเจค่ะ เพื่อเสริมบารมีในด้านของการค้า เพราะการทำให้ผู้อื่นอิ่มนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการค้าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ และการมาที่นี่นะคะโบก็แนะนำให้นำน้ำมนต์นะคะ ที่ที่นี่นะคะกลับไปด้วยนะคะ หาถุงมาใส่กลับไปพรมหน้าร้านเพื่อการค้าขายนะคะ หรือว่าไปผสมน้ำอาบก็เป็นสิริมงคลยิ่งนักค่ะ และถ้าคุณเดินเข้ามาด้านในสุดของโรงเจหรือด้านหลังนะคะ คุณก็จะเห็นองค์แท่นบูชาของเอี่ยวตีกิมบอนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระมารดาแห่งสวรรค์นะคะ ท่านเป็นเทพผู้คุ้มครอง เป็นเสมือนแม่ที่อบอุ้มมนุษย์และปกป้องผู้ที่ออกเดินทางทำค้าขายหรือเผชิญภัยพยันอันตรายต่างๆ สิ่งพิเศษที่นี่คือเราจะไม่เห็นเทวรูปของท่านนะคะ แต่จะเห็นแสงสว่างซึ่งเป็นตัวแทนของพระองค์ เพื่อสื่อถึงว่าพลังแห่งพระมารดาสวรรค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปร่างค่ะ แต่คือพลังแห่งแสงความหวังและการคุ้มครองที่อยู่รอบตัวเราค่ะ และโบก็พามาอีกศาลหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นศาลเจ้าแม่อาเนียค่ะ ที่อยู่ในย่านของตลาดพลูซึ่งไม่ไกลจากโรงเจที่โบพาไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยเขามีเล่าขานกันมาว่าในย่านนี้เคยมีการไฟไหม้ใหญ่นะคะ ซึ่งศาลเนี้ยไฟไม่ไหม้ก็คือจะมีคน ศรัทธาแล้วก็ที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สืบต่อมาเป็นเวลากว่า 200 ปีแล้วค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือองค์เจ้าแม่อันเนี้ยหรือว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ซึ่งคนที่มาขอพรบูชาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะขอพรในเรื่องของแคล้วคลาดในเรื่องของอัคคีภัยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานร้านค้าร้านอาหาร ที่จะต้องใช้งานกับไฟหรืออยู่กับไฟบ่อยๆ มาขอพรที่นี่แล้วก็จะแคล้วคลาดในเรื่องของอัคคีภัยค่ะ วันนี้ก็อิ่มท้องอิ่มบุญเรียบร้อยแล้วค่ะในย่านของตลาดพลูแล้ววันไหนนะคะ หรือคลิปหน้าเนี่ยโบจะพาไปเที่ยวไปอิ่มบุญที่ไหนอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ